กราบสบายดีพี่น้อง
มาแม่พี่น้อง เฮ็ดกินยามแลง
ๆ บ่าวขวัญเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำหมากหุ่งกะเครื่องบ่ครบพี่น้อง ปลาแดกปรุงกะบ่มี ของขาดฮ้าน ไปฮ้าน ฮ้านค้ากะบ่มีคือกัน
ฮ้านค้าไปกะบ่ครบเนาะ แต่ว่าของเครื่องของมันบ่ครบพ่อแม่พี่น้อง แต่จั่งใดก็ต้องขอโทษ
ขออภัย แม่ค้าคาเกี่ยวข้าว ไปบ่ได้ไปเอาของ
แม่ค้าคาเกี่ยวข้าว บ่ได้ไปในเมืองบ่
บ่ได้ไปซื้อของ น้องวาคิมอยากกินขนมกะอดหลายมื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะของกินกะส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วกะมีกุ้งนำบ่ บ่าวขวัญ กุ้งสดๆ พี่น้อง
อีหยังก่อลูก ถามมาหามลูก อีหยังอันนี้ อีหยังลูก กบ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก สบายดีป้าลุงดูลูก จะไปแล้วแม่ช้าง สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
โอ้ย
โอ้ย ว่าสิ สบายดีป้าลุง หอมแก้มแม่ช้างก่อน เอาหอมแก้มมา แต่เก่าหั้นนะ
เดี๋ยวนี้ใช้ยากๆ แล้ว
แท้เลยพ่อแม่พี่น้อง
ปลาแดกเฮ็ดเอง
ปลาแดกของยายเนาะ เฮ็ดเอง
ป้า กลิ่นนะ กลิ่นปลาแดกแบบตุ้ยดังเลยพี่น้อง มันก็สิได้แต่ถอกถิ่มแล้ว ปลาแดกหมดคู่อันก็มีแต่กลิ่นหมด
เข้าอยู่แล้วน้องมวย ตำบ่หลายเนาะ
ตำส่ำ
มันก็แซ่บ พอเนาะ
ตำส่ำมันจะปรุงหั้นแล้ว
มา จานมาน้องมวย ตกแตกบาดนี้
แจ่วยั่วก่อน
ใส่น้องมวยพ่อแม่พี่น้อง ข่อยอยากเอากุ้งลงได้ก่อน
ตำกุ้งใส่นะ ฮู้แยะ
แยะบ่
บ่แม่นกุ้งใหญ่ ตำแฮงๆ ก็ให้มันเข้ากัน
เอาอันนั้นมา มาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แน่ ตายเลย
มาเบิ่งเมนูกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แซ่บนำกันพ่อแม่พี่น้อง
กุ้งแม่แก
อุ้ย กุ้งสดๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย หลานกูเว้านำกัน
นี่
เว้านำมาอีก
อันนี้สิเป็นตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเป็นปี้งไก่ลาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปี้งไก่บ้าน
มันทำแม่
ลูกชายหล่า ว่าคิมน้อย
เบิ่งแหน่
น้องชายเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
น้องชายเพิ่นมาจอบพ่อใหญ่
ช่วงนี้ก็สิเห็นนั่นแต่หน้าป้าสร้างกินข้าวร่วมคู่มื้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มาจอบพ่อใหญ่
ป้าแหล่ก็บ่ทันมาพ่อแม่พี่น้อง
ป้าแหล่บ่ทันมา
มื้อนี้เพิ่นได้กินไข่ <laughs> เพิ่นได้กินไข่ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา
โอ้ เพิ่นได้กินไข่ ลืม
เฮ็ดลูก
มาลูกมา
สิคุยตำ
ป้าแหล่เด้เพิ่นซื้อไข่
นี่นี่ เอา
ป้าสร้างก็ซื้อคือกัน อาแกน
ว่าคิมน้อยก็สิดื้อก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง กำลังเฮียนปากเฮียนเว้า <laughs> มาพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันกับครอบครัวบ่าวขวัญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน
สดๆ เอา ได้กินแล้วกุ้งนี่เอา
กินแล้ว
น้อยโพดเนาะเฮาอะ
บ่น้อย พอดี
ป้า เฮามักตัวใหญ่ๆ
มื้อเช้านี่ก็ได้ หว่างเที่ยงนี่ก็ได้
มาลูกมา
เข้ามาแม่
อยู่ปากซอง 15,000
ก้อยจุ่ม จุ่มพวกมา
น้อยติ 15
เออ ปากซอง เห็นผู้ใหญ่ปันบ่
ผู้ใหญ่ปัน ผู้ใหญ่เพชร
เออ ผู้ใหญ่เพชรพร้อมบ่ กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับครอบครัวบ่าวขวัญเด้อ แซ่บๆ นำกันพ่อแม่พี่น้อง มีปิ้งไก่ลาด แล้วก็กุ้งสดๆ พ่อแม่พี่น้อง มาจากห้วย ตำบักหุ่ง
เอาน้องแน็ก
โอ้ย เว้าหลายกันน้ำลายไหลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุยตำบักหุ่งแซ่บๆ
ไก่ย่างส้มตำ
มีผักคักๆ คุยคือสิคัก บ่าวขวัญก็ได้
ผักกะหล่ำบ่ ผักหอมหมดแล้วนะ
หอมหน่อยนะ
ผักบัวละพา
สบายดีป้าลุงซะลูก
จนน่ะลั่นบ่ ความมันแซ่บ
จนคางลั่น แซ่บเลยพี่น้อง
พิมพ์สบายดีป้าลุงก่อนลูก
ไอ้เลย พอแล้วเว้ย สิไอใช่ไหม
สบายดีป้าลุงเลยแม่ ว่ากิน
มีอัน FC เพิ่นเม้นมาพี่น้องว่า ให้บ่าวขวัญกินแมงมันนั่นกับตำบักหุ่ง แมงมันดิบ
แซ่บได้ ป้าสั่งยังมา
เพราะว่ามื้อก่อนบ่าวขวัญนั่นไปเกี่ยวข้าวอันผู้บอยเนาะ ก็เลยกินบ่ได้สังเกตเห็นกล้อง <laughs> ป๊าด เข้ากันนี้กับกุ้ง
โอ้ย เปิดให้แน่ เปิดให้น้องนะ
จะหันหลังใส่เลยได้พี่น้องกันบัดหันหลังเข้าหน้าจอ
เพิ่นได้ของเล่นใหม่มาพี่น้อง ของเอื้อยแคนเพิ่น
อุ้ย แนะนำอีก บ่เฮิงกะหมุนดอกอันนี้ นี่ไปเถียงเพิ่นแน่นี่ เพิ่นแล้วสิลุกเป๊ะ เพิ่นบ้าใส่สองเทื่อเลย
แกะได้ไหมเฮ้ย
กินมันไวแท้ค่ะ
ให้แม่มวยแกะลูก
เอาให้ลูกกินก่อน เอาละ
มันไม่พอเลยครับ มันไม่ใช่ เขาบอกให้มันแห้งนั่นน่ะ
เนื้อแกะเอาลูก
แกะให้มันแห้ง
ขอกินนะลูกเด้อ
มันก็ข้อเนี่ย
มีดูกบ่ เบิ่งดู เอาออกมาใหม่ มีดูกเยอะ
มันเข้าคอ มันติดคอมันได้ มันก็กิน
ไก่กับ
อันนี้นะ
ไก่ลาดกับปั้นไก่พันธุ์พ่อพี่น้อง
ดึง
มันได้ร้านมันได้ที่ทำไม
จักนี่ ท่านได้ปิ้นบ่
มันแบตเบิดแล้ว
ปิ้น
มีดเด้เนาะ
เอาไปทำไมบ่นี่
แบตเบิดแล้ว จิ้ม
ตกเก่าหั่นแหละพ่อ
ต้องเก่าอยู่
แบตเบิดแล้ว แบตเบิดแล้ว
เปิดให้น้องมึงรอลูก มันเบิดแม่กับไปสา
เอาละ เอาละ เอากิน เอากิน บ่
ที่ได้อยู่ลูก ก็แห้งดอกกว่า
ป๊าด แซ่บอีหลีพ่อพี่น้อง ครั้งแรกของบ่าวขวัญที่ได้กินนั่น
ความมันไก่
กินกุ้งกับตำบักหุ่ง บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้
กุ้งใหญ่แฮงแซ่บกว่านี้เด้เนาะ
กุ้งใหญ่ตำมั่วใส่กันเลยพี่น้อง
ลองของเนาะจักมื้อเนาะ
ตำกุ้งสด
นะ เห็นแนมได้กุ้งเต้นได้ มาเต้นกับตาได้
เข้ากันเลยเนาะ ใส่กว่าเฮาไปกินกับแจ่วนี่เลย
แจ่วของผักกระโดน
เรื่องขาวกว่า
เด็ดแล้ว กุ้งกินสุกมันบ่แซ่บ มันบ่กรอบ กรอบไปยังไงกุ้งหวย กรอบกว่ากุ้งน้องเลย กุ้งน้องนะเขาสดแต่บ่กรอบ
มันเห็ดบวบบ่
มันกรอบไปเลยนี่ เนี่ย ตัวมันตุกโปะอยู่นี่ ป้าเลยคิดว่ามันเป็นพยาธิ ป้าเข้าไปเบิ่งในยูทูบ บ่ได้แม่นได้นะ พุงของเขาเอิ้นกระเพาะกุ้ง มันเป็นอันใส่ประมาณนี้เด้นะ ก็มันบ่ทันได้ย่อย
กินอาหารเด้ มายายมา
แบบว่า
ยายก็กำลังเฮ็ดกินให้พ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกินเขียดหมู
โอ้ย จังนั้นไปล้มใส่ฟืนใส่ไฟเขาเบิ่งให้ก็ได้ ป้าว่า
กินข้าว แม่เรากินข้าว
ก็คือยายไปเบิ่งแล้ว
เราบ่อยากเนี่ย เรากินละ
จักหน่อยก็ย่างไปเบิ่ง
กินเลยของเอื้อย ของเพิ่นจะมีในมือ
เป็นกิโล
นี่แล้วก็ตำหั่นนะ
จังซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ถ้าของกินเข้าปากแล้วก็สิเงียบจังซี่เนาะ
คือว่านอนหลับแหละ บ่หมอย เด้ แลกเอาเลยเพิ่นเอา เพิ่นแลกเอาเลยกัดแท้แม่
เอาไปเอาน้ำแลกเพิ่นซื้อแล้วเนาะ
อุ้ย ให้เอื้อยกัด เดี๋ยวนะลูก
เวลาสอง
ช่วงนี้ก็สิได้เห็นกินข้าวร่วมกันดูเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ช่วงนี้
อุ้ย อย่าแนมลูก อย่าแนม มันสิเข้าตาพุ่น
กุ้งเต้น สมชื่อว่ากุ้งเต้น
คำมันเข้าตาได้ลูก
กรอบนะน้องมวยเนาะ จ่อยเยอะ
เพิ่นสินอนกินแล้วนะ
ยังไม่สั่นลูก
ยังเอาเลยลูก
มีกุ้งบ่ดิกะ
แต่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ใส่กุ้งมาบ่จักแนวกิน คันว่า
เฮ็ดปลาแดก
บ่แซ่บ ยายเพิ่นเฮ็ดอันปลาร้าเนาะ ปลาแดกบ้านเฮาอะ
โอ้ย ผู้นี้ก็มาสนุกสุขาแท้
ถอกลงเจอ
มันก็เต้นไปถอกลง
มันเป็นน้ำ
เต้นไปมันพุ่งใส่มะฮำน่ะ
แม่แนมนกกินโง่บัดตีนขึ้นมา แม่
อย่าเฮ็ดลูก อย่าดื้อกว่าลูกหล่ะ อย่าดื้ออีหล่ะ คันอีหล่าอยากกินนั่นนี่อย่าดื้อลูกหล่ะ
กินข้าวกับโซเลกันนะ
เราไปเอาพัดนี่ใครมาเถอะเอา
อีหล่าอย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ เพื่อเอากุ้งลงหากุ้งเลยประตู
นี่
มันดูกินน้ำมัน หืม คาคอ เพิ่นน่ะมันคาจอ เพิ่นว่า
มันก็คาลูกนอนกิน
ลูกกินลูกเหรอ
มันคาคอบ่ลูก
นี่เอาเลยเหรอ
นี่
แทนซะ อุ้ย
แซ่บอีหลี
ใหญ่เพิ่นได้กินมื้อเช้า เด้อ เพิ่นได้กินมื้อเช้า
โอ้ย
มึงแน่แม่ มันมาให้เฮาดูดน้ำมันอีก แค่ยังบอกให้ยายเขากินข้าว
แม่มาข้าว
พี่แนตตี้มาข้าว
ยายก็หาแต่สิได้กินข้าวพี่น้อง
ผู้พากันไปเล่น ผู้ไป นี่พากันไปเอิ้นชื่อกัน
พี่น้อง กินข้าว
หาก็สิได้กินข้าว อันไปเฮ็ดกินให้ผัว
เจ๊ใหญ่บ่ได้มา มื้อนี้เจ๊ใหญ่ได้กินไข่ เว้าหยอกเพิ่นเนาะ เจ๊ใหญ่ได้กินไข่ เจ๊ใหญ่บ่มามื้อนี้
เอาไปใกล้ๆ กว่าติบข้าว
สาวน้อยโทรนำบ่
โอ้ ลงไปเบิ่งลำเรื่องอยู่พุ้น คือบ่มีผู้ไป เนี่ยผมคือบ่มี โอ้ สิถ้าเบิ่งนะบ่นี่แหละ มันสิมาฮอดแล้ว
ยังอยู่จักมื้อ
นี่เขาก็มาปาดอกไม้ให้มนต์ยาปู่ให้ เขาสิมาเอาเองเขาว่า
พี่คักๆ พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่าวขวัญตำน้อยโพด เซาะบักหลายผัดยุบเอาน้อยเดียว
โดย โดย
ตำเลย ตำแต่กันกระปุกที่ว่าแซ่บ มันจังบ่เต้น
กุ้งมีแต่
บ้านเฮาบ่ได้
กุ้งว่าถึงแม่ปลาแดก
ได้ปลาแดกเบิดบ่
ลำเรื่อง
บ่ สมมุติจะซื้อได้มาขนาดนั้น มันจังบ่เต้นใส่
ที่วิไลนครไผ่เขาลังมาแซว
ลำเรื่องแซว
มันดง
มื้อนี้บ่
เดี๋ยวนี้แหละ
เออ มีลำเรื่องบันดงน่ะ
นี่บุญสหรัฐ
ตาบ้านนาบ่อนี่นะ
น้ำหยังอีกอย่างนี้คือขาวๆ อัน
น้ำ นุ่ม
บ่ว่าติ น้ำ ถ้าน้ำมันเปียงนี่แหละเฮานี่
จักน้ำช่างอยู่ในตู้เย็นนะ
จักน้ำยังเฮาบ่กิน
น้ำกินมา
น้ำกินอยู่ในตู้เย็นน่ะ
น้ำกินก็คือก้นขาว
โอ้ย มี
และน้องมวย อะไรน้องมวย ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เอาล่ะน้องมวยมาซะ แล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สบายดี เกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งกับตำบักหุ่ง